คลิปวันนั้นไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่เขาจะรับรับเลยจ้าเพราะกูไม่ได้เอ่ยชื่อและกูไม่ได้นึกถึงใครด้วยใครจะรับรับเลยเชิญ อยากแบกก็แบกไปเลยจากกูไม่แบกดีเอาออกจากกูไปเยอะๆเอาออกไปจากกูเยอะๆซึมซับกูเยอะๆนี่กูเป็นอาจารย์มึงนะเนี่ยนี่สรุปว่ามานั่งติดตามเรียนรู้จากกูนี่แสดงว่ากูเป็นอาจารย์มาแล้วนะ กูเป็นอาจารย์มึงแล้วจ้าทุกวันนี้เพราะมึงเรียนรู้ชีวิตจากกูแล้วเนี่ยมึงเอากูเป็น case study ในการสอนนะเนี่ยแสดงว่ากูเป็นอาจารย์นะเนี่ย อาจารย์เหนือกว่าคนสอนเนี่ยเรียนรู้จากกูเลยนะเนี่ย กูต้องรับเป็นลูกศิษย์ไหมเนี่ยต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมากูรับกูเป็นมาฝากตัวกูเป็นอาจารย์แล้ววะเนี่ยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กูแล้วเนี่ย ตายแล้ว เอากูไปเป็น case study ในช่องตัวเองอ่ะมึง กูนี่เป็นอาจารย์เขาได้เลยนะ กูนี่เป็นระดับปรมาจารย์ไม่ใช่ตักหมอนะ กูนี่ปรมาจารย์เลยนะมึง ไม่ธรรมดาเนี่ยกูเนี่ยศิษย์เอกกูเลยอ่ะตามติดชีวิตกูเลยอ่ะ แล้วไปบอกไปสอนทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อนเลยโอ้โหใครจะทำขนาดนี้วะเนี่ยนี่ศิษย์เอกกูเลยนะเนี่ย อนุโมทนาสาธุด้วยนะที่ทำประโยชน์ให้กับสังคม อนุโมทนาขอบคุณมากๆเลย